สวัสดีครับผมต้าบากี้ครับเช่นเคยฮะวันนี้ผมอยู่ที่ Honda นัดพบบางใหญ่สาขาถนนสามเจ็ดพัฒนาครับ วันนี้ผมพามาดูเจ้าตัวเวฟหนึ่งร้อยสิบ ไอ ที่เป็นปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วก็ตัวเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ ที่เป็นปี สองพันยี่สิบสี่ เช่นเดียวกันนะครับก่อนอื่นเลยนะใครที่สนใจรถมอเตอร์ไซค์ Honda นะครับไม่เกิน สามร้อยห้าสิบ ซีซีนะฮะ add ไลน์ผมมาได้เลยช่องอธิบายช่องคอมเมนต์นะฮะใต้คลิปเลยครับนะเพิ่มเพื่อนมาได้เลยเบอร์โทรศัพท์ ไอ ดี ไลน์อันเดียวกันนะฮะกดเพิ่มเพื่อนมาเดี๋ยวส่งตารางราคาให้ครับสนใจรุ่นไหนนะฮะเดี๋ยวส่งให้เลย ครับโอเคนะฮะ ผมพามาดูเจ้าสองคันนี้นะครับซึ่ง ผมก็ไม่ได้รีวิวบ่อยแต่เท่าไหร่นะตัวหนึ่งร้อยสิบกับหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะฮะในเดือนนี้นะครับวันนี้มาอัปเดตกันหน่อยนิดหนึ่งนะครับเรื่องของราคาค่าตัวนะครับผมก็ จะแจ้งไปเลยนะครับตัวหนึ่งร้อยสิบนะฮะ ตัว ท็อปตัวล้อแม็กตัวนี้เลยนะครับราคาอยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับราคานี้รวมจดทะเบียนพรบให้นะครับ ก็คือเอารถออกได้เลยนะถ้าเกิดว่าเป็นตัวหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับราคาเท่าไหร่ตัวท็อปนะครับตัวท็อปราคาจะอยู่ที่ หกหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับก็ยังเป็นราคานี้อยู่นะฮะพูดถึงเรื่องของราคาค่าตัวของหนึ่งร้อยยี่สิบห้านี่ดราม่าทุกทีนะครับบางคนบอกว่าแพงบ้างละนู่นบ้างละนี่บ้างละนะครับแต่หนึ่งร้อยสิบนะครับ สี่หมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ ถ้าเกิดว่ามองว่าเฮ้ยหนึ่งร้อยยี่สิบห้ามันแรงไปครับคุณต้าขอเป็นหนึ่งร้อยสิบดีกว่าอันนี้ก็ได้ครับพอร้อย ร้อยสิบเนี่ย ต้องพูดถึงเรื่องราคาก่อนนะครับ ราคาก่อนหน้านี้นะฮะที่ช่วงพีคๆจัดๆเลยช่วงโควิดเนี่ยนะรถมันขาดตลาดเนี่ยราคาพีคไปถึงอ่าห้าหมื่น ห้าหมื่นสองอ่ะนะครับปัจจุบันปรับเหลือลงอ่าสี่หมื่นเจ็ดพันบาทนะฮะอันนี้ราคาปัจจุบันห้าสี่หมื่นเจ็ดพันบาทนะครับอ่าถ้าหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเนี่ยมันเคยโดดไปถึงหกหมื่นสี่ อันนี้เหลือหกหมื่นหนึ่งพันบาทนะครับใครสนใจก็จัดได้เลยมีรถพร้อมรับด้วยนะแทบทุกสีนะครับสนใจก็เข้ามาได้เลยนะโอเคฮะเอาเป็นราคาปัจจุบันนะฮะเดี๋ยวจะงงกันนะอ่าตัวหนึ่งร้อยสิบปีสองพันยี่สิบสี่นะครับห้าอ่าโทษทีอยากจะห้าละ สี่หมื่นเจ็ดพัน บาทนะฮะปัจจุบันนะ สี่หมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับส่วนตัวหนึ่งร้อยยี่สิบห้าตัวท็อปล้อแม็กราคา หกหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับราคานี้รวมจดทะเบียนพรบให้อ่ะอันนี้คือราคาเงินสดนะฮะทีนี้ราคาเงินผ่อนนะครับเงินผ่อนจะเริ่มต้นที่ฟรีดาวเลยนะครับไม่ต้องมีคนค้ำประกันใช้บัตรประชาชนอย่างเดียวยื่นได้เลยนะฮะเว็บไม่ยุ่งยากนะครับอนุมัติฟรีดาวนะครับรับรถออกไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะครับทีนี้ถ้าเกิดว่ามีคนติดแบล็คลิสต์ติด ประวัติอะไรเงี้ยฮะขึ้นอยู่ไฟแนนซ์พิจารณาให้นะครับหรืออาจจะเพิ่มดาว ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ไฟแนนซ์พิจารณาให้อีกทีนะฮะในนี้ก็ต้องแจ้งกันก่อนบางคนบอกว่าติดแบล็คลิสต์ออกรถได้ไหมนะฮะพูดถึงเรื่องนี้แล้วก็ เอ่อก็ต้องคุยตรงๆนะผมไม่ขายฝันนะครับก็คือไม่ได้ก็คือไม่ได้นะถ้าเกิดว่าติดฟ้องร้องอ่า มีผ่อนบัตรผ่อนรถคืนรถมอเตอร์ไซค์ไปนะครับเนี่ยเพิ่งขึ้นไป สามสี่ ปีอันนี้ก็จะยากนิดนึงนะครับถ้าเกิดว่าติดบัตรอยู่บัตรโดนฟ้องร้องอันนี้ไม่ได้เลยถ้าเกิดว่าโดนฟ้องร้องเนี่ย ไฟแนนซ์ไม่รับพิจารณานะฮะผมพูดตรงไปตรงมานะครับเราไม่ขายฝันหรอกนะว่าเฮ้ยฟรีดาวน์ติดบัญชีออกรถได้ผมไม่ทำอย่างนั้นครับเพราะว่ามาแล้วเสียความรู้สึกนะครับผมจะแก้ตั้งแต่เบื้องต้นเลยนะฮะแล้วก็เวลาเราจะมาออกรถนะถ้าเกิดเคยไปยื่นมาที่ไหนบอกให้หมดนะฮะ ไอ้ที่จะไม่ได้ออกอีกอันหนึ่งก็คือบอกไม่หมดนะฮะอันนี้สิ่งที่น่ากลัวลูกค้านะฮะบอกผมไม่ยื่นร้านนู้นมานะครับมาถึงบอกผมไม่เคยยื่นเลยอ่าอันนี้อันตรายเขาเรียกว่ามันจะติดแท็กซิ่งครับแท็กซิ่งครับตัวทีการติดแท็กซิ่งเนี่ยก็คือเราไปยื่นร้านอื่นมาแล้วไฟแนนซ์พิจารณาแล้วไม่อนุมัติให้เนื่องด้วยเหตุผลอะไรเราไม่รู้แล้วมายื่นร้านใหม่นะครับเขารู้ได้นะครับเวลาเราเช็คเครดิตบูโรเข้าไปเขารู้ว่าคุณไปยื่นมาแล้ว อ่ามันเขาเรียกว่ายื่นซ้ำอันนี้เขารู้แล้วเขาจะพิจารณาแล้วว่าคุณทำไมถึง อ่าไปออกรถร้านนู้นแล้วไปยื่นมาแล้วทำไมเขาถึงไม่อนุมัตินะไฟแนนซ์ใหม่ก็มองว่าเฮ้ย แล้วผมจะกล้าอนุมัติไหมคุณไปติดอะไรหรือเปล่าคุณไปทำอะไรไหมอะไรอย่างนี้ครับอันนี้ก็ก็ต้องแจ้งก่อนนะครับบางทีไปยื่นมาแล้วนะครับแต่ร้านนั้นไม่มีรถอันนี้เข้าใจได้นะอันนี้ต้องบอกให้หมดนะครับเดี๋ยวไฟแนนซ์เขาจะดูให้นะครับไอ้สิ่งที่น่ากลัวคือบอกไม่หมดนี่แหละนะครับเดี๋ยวคิดว่าไฟแนนซ์ไม่รู้ฮะ อันนี้พูดถึงเรื่องเงินผ่อนนะครับในวงการนี้มันมันแคบนะไม่ได้กว้างนะครับ โอเคนะฮะอันนี้เล่าสู่กันฟังนะครับ เรื่องของ ราคาค่างวดครับเดี๋ยวผมใส่ไว้ให้ท้ายคลิปแล้วกันนะฮะตารางเงินผ่อนของเวฟร้อยสิบร้อยยี่สิบห้าดูท้ายคลิปได้เลยนะฮะดูให้จบนะครับ โอเคนะเรื่องเรื่องเรื่องของเงื่อนไขการออกรถเงินผ่อนนะครับก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับก็เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ไม่ต้องมีคนค้ำประกันบัตรประชาชนอย่างเดียวนะครับไม่ต้องมีคนค้ำประกันนะย้ำนะไม่มีคนค้ำประกัน มายื่นได้เลยนะครับที่ร้านนัดพบบางใหญ่ได้ทุกสาขานะครับหรือไม่สะดวกมานะครับ add ไลน์มานะครับจะให้ไฟแนนซ์วิ่งทำสัญญาที่บ้านก็ได้เช่นเดียวกันนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายในการทำสัญญานะแจ้งก่อนนะครับบางคนบอกว่ากลัวที่จะมีค่าใช้จ่ายก็เลยไม่กล้ายื่นครับไม่ใช่นะครับของเราไม่ได้เก็บค่าทำสัญญาใดๆนะครับเรื่องของวิ่งออกไปนอกสถานที่นะครับอ่า ต้องแจ้งแบบนี้นะครับ โอเคนะสีขาวสวยทั้งคู่เลยเข้าเรื่องตัวรถกันบ้างนะครับตัวร้อยสิบเองนะครับก็จะเป็นอ่า คือล้อแม็กเนี่ย หน้าหลังของตัวร้อยยี่สิบห้าหรือร้อยสิบเนี่ยคือมันก็ตัวเดียวกันนะครับแต่ต่างกันที่ล้อหน้าแค่นั้นเองเนี่ยเพราะว่าตัวล้อหน้าของตัวร้อยสิบกับร้อยยี่สิบห้ามันมีความต่างกันเรื่องของระบบไมค์นะครับซึ่งตัวของตัวร้อยสิบจะเป็นไมค์อนาล็อกนะครับก็จะเป็นกระปุกไมค์และไมค์สายลงมาแบบนี้นะครับถ้าเกิดว่าเป็นของร้อยยี่สิบห้าเองนะฮะตัวนี้มันจะไม่มีกระปุกไมค์นะครับเพราะว่าตัวนี้มันจะเป็นไมค์ดิจิตอลแล้วนะครับเวลาไมค์ดิจิตอลเวลาเขาจับไมค์เนี่ยเขาจะจับตรงนี้ครับพวกพวกราวเกียร์พวกนี้นะครับเซ็นเซอร์จะอยู่ตรงนี้ นะครับถ้าเกิดว่าเป็น จับความเร็วของร้อยสิบเนี่ยมันจะเป็นกระปุกไมค์อยู่ด้านหน้าอันนี้คือความแตกต่าง นะครับ แต่ล้อหลังเนี่ยล้อแม็กมันใส่ด้วยกันได้อยู่แล้วนะฮะเพราะว่ามันเป็นดับเบรกเหมือนกันทั้งคู่นะครับเรื่องสวิงอาร์มก็เหมือนกันตัวเดียวกันเลยนะฮะโช้คหลังก็เหมือนกันใส่ด้วยกันได้แต่ต่างกันที่บางโซ่สีมันมีความต่างร้อยสิบจะเป็นสีดำบางโซ่นะครับโช้คเป็นสีดำตัวร้อยยี่สิบห้านะฮะโช้คหลังเป็นสีเทานะฮะบางโซ่เป็นสีเทาเช่นเดียวกันอันนี้มีความแตกต่างนะครับก็ทำให้ดูมีความแตกต่างนั่นแหละ <laughs> นะเรื่องของบล็อกเครื่องยนต์เป็นบล็อกเดียวกันนะครับแต่เรื่องของไส้ในไม่ว่าจะเป็นระบบเกียร์ระบบคลัตช์นะครับชุดคลัตช์แรงเหวี่ยงแรงต่าง ของใครของมันเลยร้อยยี่สิบห้าเป็นตัวของร้อยยี่สิบห้านะฮะอัตราทดต่างกันร้อยสิบก็เป็นของร้อยสิบไปนะครับเรื่องของระยะชักนะครับก้านสูบก็ตัวเดียวกันนะครับระยะชักก็ หกสิบสามจุดหนึ่ง มิลนะครับแล้วก็ตัว กระบอกสูบก็มีความต่างนะครับของร้อยสิบอยู่ที่สี่สิบเจ็ดมิลนะฮะร้อยยี่สิบห้าอยู่ที่ห้าสิบมิลนะฮะอันนี้คือความต่างนะครับแต่ถามว่าพวก เสื้อสูบ นะครับ ฝาสูบใส่ด้วยกันได้ไหมนะฮะจริงๆแล้วมันก็ตัวเดียวกัน <laughs> นะฮะคล้ายๆกันสเปคต่างกันนิดเดียวนะฮะก็ต้องแจ้งแบบนี้นะครับก็สวยทั้งคู่นะฮะเรื่องของเครื่องยนต์ก็จะประมาณนี้ทีนี้คำถามเยอะเลยนะครับถามมาว่าไอ้ตัวร้อยยี่สิบห้ากับตัวร้อยสิบอันไหนคุ้มกว่ากัน คำถามนี้มัน เอาเรื่องของราคาค่าตัวก่อนราคาค่าตัวมันต่างกันจริงแล้วถ้าถามว่าคุ้มในเรื่องของราคาที่ งบไม่บานปลายก็เป็นร้อยสิบไปนะว่าราคาต่างกันหมื่นกว่าบาทแต่เกิดว่าเพิ่มตังหมื่นกว่าบาทเอาร้อยยี่สิบห้ามันได้อะไรดีนะครับได้อะไรเพิ่มมาบ้างนะหนึ่งมันเป็นรถที่นั่งสบายเพราะว่าเบาะมันกว้างกว่านะครับเป็นระบบไมดิจิตอลและรถ body มันใหญ่กว่านะที่เก็บของมันเยอะกว่านะครับถังน้ำมันจุได้เยอะกว่านะครับถังน้ำมันจุได้ ห้าจุดสี่ ลิตรนะครับเห็นไหมฮะมันจะดูใหญ่ๆขึ้นมานิดหนึ่งนะครับทีนี้ ถามว่าเรื่องของราคาค่าตัวของตัวร้อยสิบเองเนี่ย สี่หมื่นเจ็ดพัน บาทมันมีอะไรคุ้มนะฮะสิ่งหนึ่งที่มันจะคุ้มเลยก็คือเรื่องของอัตราการประหยัดน้ำมันนะฮะร้อยสิบมันจะประหยัดกว่าซึ่งอัตราการประหยัดน้ำมันของร้อยสิบเนี่ยนะครับ ที่นี่เลย นะครับ อ๋อ เจ็ดสิบหกจุดเก้า กิโลเมตรต่อลิตรนะครับถ้าเกิด ร้อยยี่สิบห้าจะอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ดจุดกว่ากิโลเมตรต่อลิตรนะครับมันก็จะต่างกันประมาณ ห้าหก กิโลนะครับอันนี้คือข้อดีของตัวร้อยสิบนะฮะซึ่งประหยัดประหยัดตังค์ ประหยัดน้ำมันนะครับโอเคเราจะเสียในเรื่องของความสะดวกสบายหน่อยนะที่มันจะนั่งตัวร้อยยี่สิบห้าก็จะนั่งสบายกว่าเพราะเบาะมันใหญ่กว่าแต่ถามว่าร้อยสิบมันโอเคไหมมันไม่ได้แย่เลยนะครับร้อยสิบก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับถ้าเกิดว่า มีคำถามว่า ผมต้องการรถที่ประหยัดน้ำมัน ผมก็แนะนำว่าเป็นร้อยสิบนะแต่ถ้าเกิดว่าดูตัวก่อนถ้าเกิดน้ำหนักแบบแปดสิบเก้าสิบร้อยอะไรเงี้ยฮะน้ำหนักตัวใหญ่บรรทุกของเยอะโอเคอาจจะเบนไปร้อยยี่สิบห้าก็ได้อันนี้ก็แล้วแต่นะครับก็สวยทั้งคู่แต่ถามว่าไหนยุคนี้ประหยัดน้ำมันประหยัดตังค์ก็ร้อยสิบก็โอเคนะไม่ได้แย่เลยนะนะครับใช้ได้เลย นะครับก็น่าใช้ อ่า สนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ add ไลน์มานะครับหรือมาดูรถด้วยตัวเองที่ฮอนด้านัดพบบางใหญ่ทุกสาขาหรือจะมาที่นี่ก็ได้ที่สาขาที่เดชพัฒนาผมประจำอยู่ที่นี่นะครับเดือนนี้นะเดือนหน้าผมจะเข้าบางใหญ่แล้วนะครับหรือมีแผนที่ออกรถนะครับเดือนหน้ามาหาผมที่บางใหญ่ได้นะครับ โอเคถ้าเกิดเราดูจากด้านหน้าฮะกระบอกโช้คของตัว หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เป็นสีเทา หนึ่งร้อยสิบ เป็นสีดำนะมันก็จะมีมิติต่างกันนะแล้วก็ด้านหน้านะครับของตัว หนึ่งร้อยยี่สิบห้า จะมีไฟหรี่ไฟเลี้ยวอยู่ด้านหน้ามีโครเมียมด้านหน้านะครับเห็นไหมครับถ้าเกิดว่าเป็นตัวของหนึ่งร้อยสิบเนี่ยด้านหน้าจะไม่มีอะไรนะฮะเหมือนที่ใส่ตะกร้านะครับถ้าเกิดว่าเป็นไฟเลี้ยวจะอยู่ด้านบนหมดเลยนะฮะของตัวหนึ่งร้อยสิบนะครับโอเคก็จะประมาณนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับก็มา รีวิวให้ประมาณนี้แล้วกันนะครับเพราะมีคำถามถามกันเข้ามาเรื่องของการออกรถติดแบล็คลิสต์ฟ้องร้องออกรถได้ไหมผมก็เล่าในคลิปนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็เรื่องของราคาค่าตัวนะฮะก็ ดูท้ายคลิปได้เลยนะครับเดี๋ยวส่งให้โอเคครับวันนี้ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ